ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปสั้นๆวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของข้อสอบนะครับที่นิยมออกทุกสนามเลยนะครับก็มีอยู่สองคำนะครับเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยก็คือการร้องทุกข์กับการอุทธรณ์นะครับส่วนเรานิยมเรียกว่าการอุทธรณ์และการร้องทุกข์นะครับเดี๋ยวเรามาดูการอุทธรณ์ก่อนนะครับการอุทธรณ์และการร้องทุกข์นะครับการอุทธรณ์ใช้ในกรณีถูกลงโทษทางวินัยห้าสถานห้าสถานมีอะไรบ้างภาคตัดลดปลดไล่อันนี้เป็นสูตรพื้นฐานที่พี่น้องเราจำได้อยู่แล้วนะครับทีนี้นะครับ วินัยไม่ร้ายแรงนะครับของครูสังกัดสพปสพมนะครับ กรณีที่ผอ.หรือผอ.โรงเรียนเป็นผู้สั่งลงโทษนะครับมีสิทธิ์อุทธรณ์ต่ออกคสเขตภายในสามสิบวันนะครับ มีสิทธิ์อุทธรณ์ต่ออกคสเขตภายในสามสิบวันนะครับ เรามาดูการลงโทษของผอ.กับ ผอ.กับรองผอ.นะครับ การลงโทษของผอ.กรณีไม่ร้ายแรงก็คือ เอาผอ.ก่อนนะครับผอ.ก็จะเป็นภาคทันกับ ตัดนะครับมีภาคกับตัดนะครับ มีสอง สี่ หนึ่ง สอง สามตามสูตรที่ผมได้นำเรียนนะครับร้อยละสองหรือร้อยละสี่นะครับตัด เป็นเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนแล้วแต่กรณีนะครับกรณีผอ.เขตก็จะเพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มอำนาจก็คือภาค ตัด ลด นะครับภาคตัดลดนะครับ ก็สูตรก็เหมือนกันนะครับสอง สี่ หนึ่ง สอง สามนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของการอุทธรณ์นะครับ อุทธรณ์ต่ออกคสเขตภายในสามสิบวันนะครับสูตรในการท่องจำนะครับอุทธรณ์วอนสามสิบ นะครับ อุทธรณ์วอนสามสิบนะครับก็คือขอเถอะนะครับ ขยายระยะเวลาให้ฉันถึงสามสิบวันนะครับสามสิบวันก็หนึ่งเดือนเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับฉะนั้นข้อสอบถ้าเขาออกได้ว่าการอุทธรณ์นะครับ กรณีที่ถูกผอ.โรงเรียนลงโทษทางวินัยนะครับสามารถอุทธรณ์ได้ต่อใครนะครับคำตอบคืออกคสเขตพื้นที่การศึกษานะครับช้อยข้อสอบตัวแรกที่อาจจะออกได้สองนะครับ กรณี การอุทธรณ์นะครับ ที่โดนลงโทษทางวินัยโดยท่านผอ.โรงเรียนเนี่ยสามารถ อุทธรณ์ได้ภายในกี่วันคำตอบคืออุทธรณ์วอนสามสิบนั่นเองนะครับ โอเคนะครับหรือท่านจะท่องสูตรนี้ก็ได้นะครับ อกคส อุทธรณ์เอาอุทธรณ์เข้าเป็นที่ตั้งเลยนะครับ จำไว้ว่าเป็นอกคสสำหรับวินัยไม่ร้ายแรงวอนสามสิบ เนี่ยท่านก็ได้ท่านก็จะได้ ข้อสอบไปสาม สามข้อสองข้อแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเทคนิคในการท่องจำนะครับ แต่ถ้าเป็นคำสั่งที่เกิดจากนายกนะครับเลขากบทนี่สำคัญเลยนะครับ ก็ ภายในสามสิบวันเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับทีนี้มาดูการอุทธรณ์วินัยร้ายแรงนะครับในกรณีที่วินัยร้ายแรงนะครับคุณครูที่สังกัดสพมสพปนะครับ ทั้งครูผู้ช่วยและทุกวิทยาฐานะนะครับมีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อกคสภายในสามสิบวัน keyword สำหรับการอุทธรณ์นั่นก็คือการถูกลงโทษทางวินัยต้องใช้เป็นการอุทธรณ์นะครับ ต้องใช้เป็นการอุทธรณ์นะครับ คำสั่งวินัยไม่ร้ายแรงเนี่ย ผู้ที่สืบสวนสอบสวนท่านนั่นก็คือผู้บังคับบัญชานะครับอย่างเช่นในโรงเรียนท่านเป็นครูนะครับผู้บังคับบัญชาของท่านนั่นก็คือผอ.โรงเรียนนะครับ แต่ถ้าเป็นคนในเขตก็จะเป็นผอ.เขตถูกต้องไหมครับเป็นผู้บังคับบัญชาอันนี้คือวินัยไม่ร้ายแรงแต่ถ้าเป็นวินัยร้ายแรงก็จะมีก็จะเป็นผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามนะครับ มาตราห้าสิบสามเป็นผู้ที่ สืบสวนสอบสวนนะครับและลงโทษทางวินัยนะครับสำหรับคุณครูที่มีมูลนะครับกระทำผิดนะครับผู้มีมาตราห้าสิบสามของท่านเป็นใครบ้างล่ะนะครับอย่างเช่นครูที่ไม่มีวิทยาฐานะก็จะเป็นผอ.โรงเรียน แต่ถ้าเป็นครูที่ชำนาญการจนถึงเชี่ยวชาญก็จะเป็น ใครครับ ผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามของท่านนั่นก็คือผอ.เขตนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อสอบในเรื่องของการอุทธรณ์นั่นเองนะครับ